สบายดีสบายดีสวัสดียามเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิม ที่ช่องสาวปอห้วยยางเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าของวันจันทร์เนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องลงไปใส่บาตรหยาดน้ำคือเก่าหลังจากที่ วันก็เป็นมื้อเต้ามื้อโฮมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมื้องานบุญแหละกะแล้วบุญกะตอนเช้ากะสิใส่บาตรหยาดน้ำเนาะพี่น้องกะ เช้าๆสิกะสิลงไปใส่บาตรเนาะ แต่ว่า บรรยากาศ ครึ้มคักอลีพี่น้องเนาะ นี่นะ คือฝนสิตกเมื่อคืนกะ ตกเป็นฝอยๆ งานกะมันบ่ได้มีหยังพี่น้องเห็นแต่ กระเจ้าเปิดหมอลำเรื่องเนาะเปิดเปิดแผ่นอะบ่หรือหยังนี่แหละเนาะ มันบ่ได้มีหยังห้านขายห้านค้าเพิ่นก็ ลงมาขายช่องสามห้านหนึ่งที่เหลือเพิ่นก็กลับเมือเบิดเนาะพี่น้องมันบ่มีอีหยัง เขาก็เลยเมือแถมฝนก็ตกเป็นฝอยๆนำเนาะก็เลย มันก็บ่มีคนนำเพิ่นก็เลยเมือพี่น้อง ชายแมงปอก็ลงไปอันซื้อลูกชิ้นกินซอกชามไม้หนึ่งแล้วก็ขึ้นมา <laughs> บ่ได้อยู่เฮิง เพราะว่ามันบ่มีอีหยังก็เลยลงไปซำนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ขึ้นมา โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาลงไปเอาบุญนำกันคือเก่าแหละพุ ทางวัดพุเนาะมื้อนี้คนคือสิหลายขนาด สุดยอดเลยแหละพี่น้อง เพราะว่าเป็นมื้อบุญบ้านเฮาเนาะ นานๆจะมีเถื่อหนึ่ง มันบ่ได้มีตลอดเนาะ เฮาบ่ได้ขึ้นไปเทิงวัดเนาะพี่น้องเฮานั่งอยู่ทางตลาดเอา เพราะว่าค่อนข้างคนที่สิหลายเนาะพูนบาทเพิ่นก็ ป้าไว้ทั้งพุ่นแหละ เฮานั่งอยู่ตาราง มีแต่ขนม
มื้อนี้สละ
ตอนนี้เพิ่นให้ใส่บาตรก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นย้านฝน
มีแต่แต่งคนเข้าพระเขา
คันละ
ตกเนาะเพิ่นเลยให้ใส่บาตรซะก่อนเพราะว่ามื้อนี้
เข่าล้นบาทล้นยังกันกล้าเกียมในเด้อไม่ออก
มื้อนี้เพิ่นสิยัก ย่อลักโทรโข่งพี่น้องเนาะ
อันเรื่องพอออกนะผู้สกัดหันแห้งอ่ะนะจับสอยกัน
มื้อนี้เพิ่นสิยักย่ออันลักโทรโข่งเพิ่นเลยฟ้าวให้ใส่บาตรเพิ่นย้านฝนตกหำ
เออ ยันว่าหลายอันนั้น เออหลายปั้นแล้วเรือได้บาทอยู่ดิ
เพิ่นก็จนบ่ได้เทศพี่น้องเนาะแล้วมาเทศทีหลังเพิ่นว่า
เออหรือที่ใส่อันเข่งบ่เรือมันยังฮะ หรือว่าทงยาง ทงยางว่าใหญ่ๆมีบ่เนาะ
ย้านอันฝนหำเนาะ
เออบ่ได้ซื้อมาเนาะ
คนก็หลายหลายนะ
เออ ลืมแล้วบาทนี่
ถ้าใส่น้ำลัง <laughs> ป่อนธงพี่น้อง ธงลักโทรโข่งเนาะ มาก่อน
คนเฮาแหละหกคน หกคนนั่งก็ไม่ใช่เป็นเพียง
คนก็หลายหลาย
ไปไปหกขาหกคน
อีแม่ยังว่าทันได้ใส่บาตรซ้ำ
ไปชวนชวน ยกเต็นเลย
เรียงเป็นแถวไปพี่น้อง มื้อนี้บุญบ้านเฮาเนาะก็แบบ บาทก็หลายเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาแต่ทางใกล้ทางไกลนำเนาะพระก็หลายองค์มาแต่บ้านอื่นนำอะไรพี่น้อง ยามเป็นบุญเป็นศีลเนาะ สาวใส่บาตร ทางนี้กำลังต่อคิวอยู่พี่น้อง คนก็หลายอยู่เนาะ อันนี้เพิ่นก็สิเตรียมย่อหลักโทรโข่งเนาะพี่น้อง สูงขนาดจักจักเมตรอันนี้ ซอยกันโหมแฮงโหมร่วมแฮงร่วมใจเนาะก็เพื่อแฮงอัน พ่อแม่ประชาชนนี่แหละเนาะมาซอยกันเฮ็ด มาซอยกันสร้างพี่น้องวัด วาบ้านห้วยยางเนาะ ถุงขาวๆที่ข่อยไปป้อนเมื่อกี้เป็นถุงเงินเนาะพี่น้อง เป็นถุงเงินถุง หลักโทรโข่งเนาะ เสือกเพิ่นต้องใส่เส้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง เส้นใหญ่ๆยาวๆเลยเนาะ
ทุกที่ทุกอัน เป็นมอบเข้าเส้นทางเบิดเนาะ แล้วก็จะได้หาวิธี ที่ปรึกษาในทางเจ้าคณะแขวงในการในทางเจ้าคณะเมือง หลังจากมากองประชุมแล้วก็จะได้เสนอเอา บ้านหัวยางนี่เป็นวาระกองประชุมน้ำ ในการปรึกษาหรือในการสั่งสาพัฒนาหัน ที่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ต้องพึ่งตัวเองก่อนเนาะ ในการชำระค่าทางหัน มันก็ตกอยู่ประมาณห้าแสนปลายก็ได้ถ้าว่าเป็นเงินบาท เป็นเงินกีบร้อยเจ็ดสิบล้าน บ้านโนนสูงสองร้อยสิบล้าน บ้านโนนสูงวันที่สองนี่เด้อ ได้ออกกลับไปร่วมน้ำกันเนาะ บ้านโนนสูงบ้านศรัทธาเดียว เขาไปเขาก็มาเฮาเมื่อบุญก็เมื่อบุญมาป่าก็มา คนตกเดี๋ยวตกใจ ยันเข่าบ่ได้ เขากำลังเหตุทางรถใหญ่รถเที่ยวหมดรถเหยียบหมดมัด เดี๋ยวนี้ใครแล้วได้หินเลยได้ใส่หินนำ เอ่อคือสิ คือสิเนียไปเรื่อย แต่ยังบ่สมบูรณ์ดอกในการเดินทางแต่ยังสิเป็นอารมณ์เกตมาเกตอยู่ ในทงทางเข้ามาก่อนยง เปิดปูนดินถึงก่อน แต่ยังจะได้รถเกตมาเกตดังๆเกตแล้วจะได้รถเหยียบ มันจะเรียบอยู่ ฉะนั้นของต้นโยมก็ บ่อยเว้าตกใจเนาะ บางคนก็สิว่าว่าจักที่ว่าเหตุทาง เออก็ย้อนมันเปื้อนไปแล้วก็คิดว่าเขาเห็นสนั่นมันบ่แม่นไหน เหตุการณ์มาเบิดนี่จะทอดผู้แล้วทอดห่วย จะทอดห่วยผู้แล้วทางสามกิโลเมตร แล้วก็เดินทางเข้ามาขวัดอีกยัง ยังได้เห็นทางมาขวัดอีกนี่เห็นตรงอีก ฉะนั้นทำไมต้องมกตกใจเด้อ เมื่อทางให้ทั่ว จะได้เว่าคนหลายคนเว่าว่าว่าจะที่ ว่ามันกี่ไร่เนาะ แต่ยังบริปูย่างเลยซื่อแต่ว่าที่ได้ใส่หิน ยกระดับคลองมันขึ้นสูงเนาะ ระดับคลอง ยังเด้อยังเด้อเตรียมจะซื้อเด้อ ยังไม่ได้ยกไหน เตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมยังไว้
ยิ้มนี่
จัดสรรกันไว้ใส่ไม้ใส่ไม้ย่อนะไม้ยันตู้
ช่องหาหยังแน่นอนนางนุ้ย
แต่ว่า เวลาไม่เมวนะย่อขึ้นแล้วก็ให้ ให้พุทธไว้โอ้ย่อขึ้นก่อนนะ ทำอีกก็ใส่เอาคนนะย่อลงขุมก่อน ย่อลงขุมก่อนย่อลงขุมก่อน เอ่อย่อแล้วนะฮะแนวห้องคอขึ้น
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเตรียมย่อหลักโทรโข่งขึ้นพี่น้องเนาะ
เอาเตรียมกันไปเรื่อยเตรียมกันไปเรื่อย
กำลังร่วมแฮงร่วมใจกันอยู่พี่น้องกะเกมแบบให้มันแบบ
แม่โต๊ะ
ลงโตแล้วจังสิดึงขึ้นเนาะ
อันนี้นะมันผ่านที่ออกใจแรกมันขึ้นมาโลด เรื่อยว่าไปเรื่อยๆเป็นทอดวิธีการ
เพิ่นก็ เอาลงคุมแล้วก็กอยปูนเทลงไปพี่น้อง
เตรียมแล้ววางแผนเรื่อยๆว่ากันเรื่อย
เป็นเสือกเนาะ
จัดสรรในงานเขาไม่
มีผู้ดึงทางนั้นนำพี่น้องทางนอกนำเนาะทางนอกวัด
เมื่อน่ะคือมีหลายเลยชาวหนุ่มเนาะบัดเมื่อนี้เว้นมีชาวหนุ่ม
เอ๊ะเขาหิวนอนนะ เต้นก็ยองก็ย่องอยู่
<laughs> สนุก เขาอยู่นอนพุ่นนะ
เอาตู้น้อยๆแน่เขาเลยตึงตังตึงตังอยู่ จนจบแจ้ง กูจับไม้อะนะแมวหันมีจักคนเด้อ
ตอนนี้ก็อยู่กับผู้สาวเนาะพี่น้อง
เออเนี่ยใส่ ผู้อยู่ในเงาหันมีจักคน
สาวนุ้ยสาวกุ้งสาวแพนเนาะสาว
เออบาเวลามันน่ะขึ้น
<laughs>
ไปขึ้นซอยกัน
สาวกุ้งลูกสาวนาเนาะ
เออ เอาไม้แมวหันขึ้น
สาวแพนลูกสาวหล่า
เออโต๊ะต่ำโต๊ะสูงปลดลงมา
น้ามาไหมเอ่ย
เออมันขึ้นสูงเลยมันขึ้นอะไรก็ปลดลงปลดโต๊ะต่ำ
มื่อนี้กับสาวๆก็ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ
เออบ่ให้ไม้แมวข้างได้ เออ
จักแล
เออ ไปเห็นนั่นนะ มันข้างกับคัดอยู่เนาะอยู่ว่าโนนสูงเมื่อไหร่
อะเล ข้างนอกก็มีแต่แม่ออกพี่น้องเต็มอยู่เนาะ
ขึ้นไปไกลตามงูมันนะ ว่าเวลาขึ้นไป
ดึงหลักโทรโข่งพี่น้อง ทั้งทั้งนอกทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะผู้ข้ามเขาฮอดในหัวผู้
แมวไว้ เออ
ซอยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือคนละเหือคนละแหงเนาะ
ตามเพื่อนแนะนำมาแล้ว ในการทำแมว เออแห่กัน กระน้ำพอน้ำกระน้ำได้เป็นที่พ่อแม่เลยใส่แต่ละแต่ละหน่วยเด้อ
ดึงหลักโทรโข่ง
หรือเอาแต่หน่วยมันลงบ่
เพิ่นกำลังหดน้ำขี้หมิ่นเนาะพี่น้อง ภาพกล้องก็มันบ่งาม จะคืออยู่ เพิ่นกำลังหดน้ำขี้หมิ่น ขึ้นแล้วพี่น้อง
เด้อเด้อหันแดงเด้อเออคือวันคล้องไปเด้อ เออใช่ เด้อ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 เอาแข่งมือแข่งตีนเด้อ ใช่ ขึ้นไปแล้วเอายังไม่ได้เทียงยังไม่ได้เทียงเออทางใดดันไปทางนั้นเด้อ เออยังไม่ได้เทียงยังไม่ได้เทียง อันนี้เพิ่นขึ้นไปแล้วอ่าเห็นบ่หันผู้แพ้หลายคน โอ้ยเพิ่นว่าเห็นได้สิขึ้นเพิ่นว่าดึงเอา เออหลายคนมาก็ วันนี้กล้าเบิ่งกันนะสร้างกันแน่เบิ่งในเด้อสร้างบ้านเฮาเนี่ย เออเอากล้าว่ามันเที่ยง ดูสิหาน้ำเที่ยงมาใส่ก็เอาโลดเออจับปรับแต่หัน เออ เออน้ำเที่ยงเขาก็มีแล้วว่าเออ จับเชลักกันแบบนึงเออเที่ยงแล้วสิแล้วก็คอยปูนคอยปูนว่าสิ เออสัตว์กระบจักให้มันเที่ยง <laughs> เออ อันนั้นเอาอันนั้น น้ำเที่ยงจับปรับรถ เออบ้านน้ำเที่ยงก็มีแล้วว่า เออสร้างบ้านเฮาก็หลายคนอยู่ เที่ยงแล้วสิมันมันไปเที่ยงมาทางไหนสิ เออ ถ้าจีเห็นแสงสั้นอะไรกันเลยกันแน่ด้วยสายตาก็เอาเออ บริษัทน้ำเที่ยงกันนี่มันเนื่องมาตั้งใด นั่นเด้เห็นบอกว่าได้ยากขึ้นแล้ว โอ้แม่นความเพิ่นอะไร เขาไปเห็นมาแล้ว เออเออก็ขึ้นเลยเด้ว่าเห็นแล้วบ่ ลูกคนไหนสิบแปดเมตรเนาะ เออเอาลง เอาลงลงมาหนาแม่นเมตรหนึ่ง อยู่เทิงหน้าดินนี่เป็นสิบเจ็ดเมตร เออมันเที่ยงบ่เรื่องงัดไปเลยคือเรื่องเขาย่อเฮือนนี่แหละ เออย่อเสาเฮือนนี่แหละ ให้มันเที่ยงเอาดิ่งมาหยอด
หลายไม้ใส่ให้ดี ให้ค่ำให้ค่ำเติม
เพิ่นว่าป้าให้พอออกเห็ดเนาะบัดนี้แม่ออกให้ขึ้น <laughs> ให้ขึ้นเทิงวัดพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นเนาะฮะนั่งอยู่ตารางเอา
แล้วเที่ยงจึงเทได้ปูนนั่นเด้อ พร้อมจึงเทปูนนั่น
หาญาติอยู่ตารางเอา
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิธิตัง
สาธุอุปสะอมะพันเต
ปานาธิปาตาเวรมณิสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
ปาณาติปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณิสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อาทินาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณิสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว
โค วินัน ตุมาเตภวันวันตรายโย ติคายุโกภวะอภิวา เรสเนจังวุฒาปจายโน ตังรุธรรมาวทันติอา โน สุขัง ภาลังอัตสิเมอากาสิเม
จัดไปเลย
สักขะจเมเปตานังทักขินังทัชชามุเพ
สัก
สารังนาเหรุญยังวาโสโกวายวัญญาปังริเทวนา มาตายะเอวังติสันติยาจะโยอายัญจะโคทักขินา สุปาริทิตาทิขารตังหิตายาสัทธานาโสอุปคัม ธัมโมจาอายังนิทาสิโตเปตานาปุชาจักตา รัญจะภิกขุนามานุปาทินังตเมหิปุญญัง อานาปกันต
ฮัลโหลิ
สาธุสาธุ อิมังทิภาวลัง
เอาไปได้ได้ไป
สัมมาทิยามิทุติยัมปีตติยัมปี
จักที่ยังได้กับพ่อ
อิมังทิภาวลังสัมมาทิยามิหันตธานีมายังพันเต
ใส่ต้อง
อาวุสามาพหุกิจามายังพหุกรณิยา สาธุพันเตสาธุพันเต
ล้างลงแพ้แพ้ ล้างลง โอ้ย
พอดี
อายังรัตนังอายังรัตนังอุปสาเทวตารัตนังกโลมา
สาธุ เอาจะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไป
มา
ในการถวายทาน
เอาคนนะ
ขึ้นมาจากวัดแล้วพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรแล้วก็เพิ่นก็ย่อลักอันโทรโข่งเนาะ ห้องแบบลาวเฮาห้องนะพี่น้องลักโทรโข่งเนาะ เป็นขึ้นมาเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนาะที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปเอาบุญนำกัน ตอนนี้ถ้ากินถ้ากินขั่ว ขั่วแมงขโนนร้านสาวกำลังขั่วแมงขโนนอยู่ อยู่เฮือนเพิ่นเนาะขึ้นมาตะวัดแล้วก็ได้ มาเด้อพี่น้องกินขั่วแมงขโนนไปบ๊ายบาย